สวัสดีครับ คลิปแชร์ไอเดียนะครับ สินค้าขายดีของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon นะครับผม oatonline นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีหลักสูตรเครื่องมือช่วยนะฮะ Jungle Scout นะจะเป็น Amazon Merchant Word Keyword Planner ที่จะช่วยวิเคราะห์นะครับ แล้วก็วันนี้ลงเรียนกับ oatonline นะครับ แชร์ในราคาถูกมาก แถมโปรโมชั่นแถมโค้ดมหาแถมเลย เดี๋ยวค่อยคุยท้ายคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยนะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มเป็นกลุ่ม Open Chat รับรู้ข่าวสารลิงก์อัปเดตของ oatonline แบบทันทีทันใดนะฮะ สแกน คิว อาร์ Code ขอเข้ากลุ่มได้เลย เรียนไม่เรียนเข้าได้หมดเลยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code นี้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เรามีเป็นติดต่อ oatonline ทาง ไลน์ Open Chat หรือ ไลน์ แอดเดิมครับ เดี๋ยวไว้ดูท้ายคลิปแล้วก็ติดต่อมาว่าขอเข้ากลุ่มอัปเดต ห้าพัน คนหน่อยครับ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้นะครับ เป็นกลุ่ม Amazon ตั้งใจทำจริงนะฮะ เรียน Amazon จับมือทำแล้วก็รวมแชร์เครื่องมือด้วยนะครับ ตรงนี้รวมแชร์เครื่องมือด้วยนะฮะ อัปเดตข่าวสารเรื่อยๆ วันนี้ โอ้โห วันนี้คุยกันหลายข้อเลยฮะ การดีไซน์โลโก้ในแบบลงทุนต่ำทำยังไง อะไรพวกนี้โปรแกรมต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ คุยเรื่องแนวคิดอะไรต่างๆหลากหลายมากเลยในกลุ่มนะครับ อันนี้เฉพาะเพื่อนๆที่โรงเรียน Amazon บวกเครื่องมือนะครับ โรงเรียนก็สามารถที่จะ ขอแชร์เข้ากลุ่มได้นะครับ บอกเลยว่ากลุ่มนี้นะฮะ คุณยาย่าเอ่ย คุณแตนที่ผมมาจับมารีวิวเนี่ย เข้ามาแชร์ความคิดไอเดียกันเพียบ แล้วก็เข้ามาปุ๊บข้อมูลเก่าๆ สามารถอ่านย้อนหลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแบบถามอะไรด้วย อ่านของเก่าก่อน แล้วถ้าเกิดมีคำถามใหม่ค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะ เข้าเรื่องก่อนนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ที่ขายดีบน Amazon นะครับ ตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ อืม นะ ตัวนี้ฮะ เทรนด์กำลังมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ให้ดูแวบๆนะฮะ นี่คุณดู Google Trend ว้าว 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 ครับ สวย เอามาคุยกันนะครับ สินค้าตัวนี้นะ เอ่อ ranking นะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณนี้คือตกไปหน่อยนะ แรงยิ่งเยอะยิ่งขายไม่ดีนะ แต่คือจริงๆ สองพัน มันไม่เยอะนะ เออ แรง สองสามหมื่นนะ แต่นี่ สองพัน เอง แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็ประมาณ ห้าร้อย ด้วย ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับ ผมไปแคปมา ก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เฉพาะสินค้าตัวนี้นะ แต่ในธุรกิจนี้ยังมีอีกหลายตัวที่ อ่า ranking ดีกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ranking นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจากเครื่องมือ Jungle Scout ผมเจอที่ แปดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ราคาขายประมาณ สิบ เหรียญ ขายได้เดือนนึงเฉลี่ยประมาณ ห้าพัน ชิ้นเลยนะครับ ทำเงินไปล้านกว่าเลยนะ เนี่ย หนึ่งล้านคือ สามหมื่นสามพัน นะฮะ อันนี้ประมาณล้านสี่ได้นะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ต้นทุนนะ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ โดน Fulfillment เอฟ บี เอ Fulfillment สามจุดหนึ่งเก้า เรทช่วงล่าสุดเนี่ยประมาณ สามจุดสาม นะครับ สามจุดสาม นะ ไอ้นี่ขาย สิบ เหรียญง่ายๆเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ต้องแบ่งให้ Amazon ประมาณ สี่จุดแปด แต่ผมจะบอกว่านี่ไปดูอะไร นี่สั่งที่ หนึ่งหกแปดแปด ศูนย์จุดสามหนึ่ง หยวน ตกประมาณบาทกว่าๆ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่า เท่านี้ก็มีกำไรเพราะต้นทุนของแค่หนึ่งบาท ค่าส่งยังมีกำไรสบายเลยครับ ธุรกิจนี้ที่จีนไปดูมานะฮะ ต้นทุนหนึ่งบาท โอ้ยโหดไปไหนวะ แต่ถ้าดีกว่านี้อาจจะสัก สาม สี่ ห้า บาท สิบ บาทนะ แต่ก็ อื้อหือ เอาอยู่อ่ะ เอาอยู่นะ keyword ตัวนี้นะครับ ตอนที่ผมเจอเนี่ย keyword ที่ผมไป search เนี่ย มันมีคนค้นหาแค่ประมาณ ใส่เข้าแป๊บนึง ฮัลโหล
ฮัลโหลเฮียโอ๊ตสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพอดีจะถามว่าของคุณพลธนาค่ะเขาเพิ่มคือหมายถึงว่าไอ้ keyword ของเขาอะ
อ่าฮะ
เพิ่มมาสองงานจากห้างานเป็นเจ็ดงานอะแต่ว่าเขาไม่ได้เพิ่มคือหมายถึงว่าคำที่เขามันคือคำเขามีน้อยมากเลยอะ
อ๋อ หมายถึงไอ้คนที่คนใหม่อะเหรอ ใน Google เหรอ
อ่าทั้งทุกอันเลยคือนี้มันไม่ได้เช็คทีละอันหมายถึงว่าที่เขาส่งมาในเมลใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
มีของของคุณพานิสาจะมีสองงานของคุณศรีศักดิ์จะมีสองงานแล้วก็ของคุณพลธนาเขาเพิ่มจากห้างานเป็นเจ็ดงาน
ก็คือตอนที่เป็นห้าแล้วก็อีกสองใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าในอันนึงอ่ะหมายถึงว่าในหนึ่งรายการอะค่ะอย่างของเขาอย่างของคุณพลธนาที่เขาเป็น Sim Trainer อะ
อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยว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 โก้ไปคุยกับเขาก่อน อธิบายให้เขาเข้าใจก่อนว่าว่าการจ้างอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเข้าใจ เดี๋ยวก็ยังได้ไปเคลียร์
คือของเขาอ่ะของเขาอ่ะหา keyword มาเยอะจริงแต่พอในตัดคำซ้ำแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
เหลือแค่ร้อยห้าสิบเก้าคำ
อ๋อ แล้วมันมีกี่บรรทัดอ่ะ
มันคือนี่ยังไม่ได้ทำแต่ทีนี้ว่าร้อยห้าสิบเก้าคำอะมันก็ค่อนข้าง
น้อย
มันจะน้อยกว่าของเออปกติอะถ้าเกิดอย่างอย่างของอย่างของคุณวัชระวัชโรภาสอะ
อ๋อ
ตัดไปตัดมาแล้วมันจะประมาณแบบสามร้อย
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ แต่มันมันมัน เดี๋ยวนะ ไม่ เดี๋ยวโก้จะไปถามเขาอีกก่อนว่า เดี๋ยวจะขอ keyword ของเขาดูแล้วมาดูใน Jungle ว่า ประเด็นคือเอางี้ก่อน ประเด็นก็คือว่า ไอตอนตัดแล้วมันเหลือร้อยห้าสิบคำเนี่ย เอ่อเขาเขาและทั้งบรรทัดอ่ะมันกี่คำเนาะนี่เราไปใส่ไอ web character เขาอ่ะมันมันจะบอกด้วยว่ากี่บรรทัด ประเด็นคือหนึ่งบรรทัดคือหนึ่ง keyword เดี๋ยวเดี๋ยวโก้จะเอาไปวางดูแล้วมันได้กี่คำแล้วลองเดี๋ยวไปเช็ค เช็คที่ Jungle Scout Keyword ว่าจริงๆแล้วมันเอาคำเพิ่มอีกไหม ถูกปะเพราะเราต้องการ keyword เพิ่ม
นี่ก็ไม่นี่ไม่แน่ใจคือร้อยห้าสิบเก้าคำถ้าทำจริงๆอ่ะมันก็จะได้มันก็จะได้หมายความว่าหนึ่งหนึ่ง bullet มันก็ได้แค่แบบสองสามบรรทัดอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจไม่หรอกถ้าเกิดจะหาเพิ่มไม่แน่ก็อาจจะไปเพิ่มที่ Merchant Word ที่มันจะได้แยกคำเพิ่มขึ้นมา หรือแบบถ้าเกิดเอาไปใส่ใน Jungle Scout Keyword แล้วมันก็ max แค่เนี้ยถ้ามัน max แค่นี้ก็คือแค่นี้แต่ความเป็นไปได้ค่าเฉลี่ยตั้งเจ็ดสินค้ามันไม่น่าจะน้อยทุกตัวไงถูกปะ
ของเขาก็ไม่คือนี่ยังไม่ได้เช็คทุกอันคือยังไม่ได้เช็คเจ็ดยังไม่ได้เช็คทั้งเจ็ดรายการเลยเช็คอ่าสองสองอันแรกอะคือคำออกมามันประมาณแบบร้อยกว่าคำร้อยห้าสิบบวกบวก
อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวโก้ลองเช็คด้วยเดี๋ยวโก้ลองเช็คด้วยแล้วกันของคนนี้นะเดี๋ยวโก้จะเช็คแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปคุยกับเขา
คุณของคุณธนิสาก็ดูไม่เยอะเดี๋ยวดีๆยังไม่ได้เช็คทุกอันแต่ ว่าเดี๋ยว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 ไปตัดคำอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปตัดคำซ้ำก่อนพอดีไม่แน่ใจว่า
ได้ได้เดี๋ยวก็รอ recheck หน่อยไม่จะอธิบายให้เข้าใจว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าคุณยิ่งส่งมาเยอะยิ่งได้คำเยอะมันจะยิ่งขายได้แต่ว่าประเด็นก็คือถ้าส่งมาน้อยเราเราช่วยแค่ประมาณว่าแต่งให้มันได้แต่ว่าประเด็นคือไหนๆมันก็มีเครื่องมือ Jungle อยู่แล้วถ้าเกิดคุณสามารถเอามาได้เยอะจริงอ่ะมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหม แต่ประเด็นสมมติสมมติเขาอาจจะหาได้ไม่ครบน้อยเกินไปอะไรประมาณนี้
เพราะตอนนี้ลิสลิสใช้ของคุณวัชรภาพเนี่ยลิสก็คือใช้ทุกคำเลยนะหมายถึงว่าไม่ตัดทิ้งเลยเพราะว่าเพราะว่าไอ้ตรงที่เป็น
อืมอืม
search term อะค่ะมันได้แค่ห้าสิบคำเองก็พยายามยัดคำผิดเข้าไปด้วย
ใช่ ได้ดีด
ตรีง bullet แต่ทีนี้ว่าถ้ามันมีแค่ร้อยห้าสิบเก้าคำอะมันจะได้ทุกคำแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะ
มันไม่คุ้มเขา ไม่คุ้มเขาประเด็นน่ะไม่คุ้มเขานั่นแหละเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวก็ไปเคง
ค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ อือหือนี่คือการใส่ใจนะครับของการจ้าง keyword ของ oatonline นะครับผม อืมนะอธิบายให้ฟังก็ ก็คือเราแบบเหมือนยังไงอ่ะก็คือประเด็นก็คือว่า เรามีความใส่ใจนะครับคุณส่ง keyword มาน้อยเหลือเกินเนี่ยเราจะไป recheck หน่อยว่าจริงๆแล้ว keyword มันเยอะไหมคุ้มกับที่จะจ้างเราหรือเปล่า เพราะเรารู้สึกว่าถ้าได้คำมาน้อยอ่ะพอเราเก็บเงินไปแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆขายไม่ได้เนี่ยเรารู้สึก ไม่สบายใจนะครับน้องที่เขาแปลมาเขาก็ มาแจ้งผมว่า keyword มันน้อย ซึ่งผมกำลังเปิดหน้าต่าง keyword เลย คุยกันฮะ ถ้าคุณหา keyword มาน้อยนะครับคุณคุณได้ keyword แค่หนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยอันนี้คือเจอ สองพันสามร้อยหกสิบหก keyword แต่ใน สองพันสามร้อยหกสิบหก keyword เนี้ยมันอาจจะมีคำซ้ำกันบ้างแต่มันต้องมีคำไม่ซ้ำกันบ้างแหละ ถามว่าวันนี้ถ้าคุณคิด keyword เองนะครับผมบอกเลยฮะหลักการของ oatonline ที่นี่นะ คิดเอง keyword มันเหมือนคนเดินผ่านหน้าร้านถ้าเกิดคุณมีหนึ่งร้อย keyword กับคุณมีประมาณ สองพัน keyword ที่มีคนเดินผ่านหน้าร้านโอกาสขายอันไหนจะมากกว่ากัน ในการจ้างทำ keyword ของ oatonline นี่ขอพูดเลยนะครับเพราะว่าน้องก็คือเป็นคนรับรับทำมาก็คือว่า เราใส่ใจในส่วนของตรงนี้ เราอยากให้คุณเนี่ยใส่เครื่องมือใส่ keyword มาให้เยอะๆให้มากที่สุด ตรงนี้จะเป็นส่วนของที่ part ที่ถูกที่สุดนะถ้าเกิดผมจ้างผมแบบ full option เนี่ยมันจะแพงแต่ว่าไอ้นั้นนะทำ keyword ให้หมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาถูกที่เราแต่งให้คุณต้องเหนื่อยในการคัด keyword มาให้เรานิดนึงมาให้เราหน่อยนะครับ นั่นแหละก็คืออยากบอกเพื่อนๆนะที่คนไหนที่แบบอยู่ในกลุ่มโอ้โหไลน์เด้งโรโรอะไรเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอัดคลิปอยู่นะฮะ ก็ว่ากันไปแล้วกันอ่ะแต่เพราะฉะนั้นครับนี่ keyword ที่ผมคิดมามีคนหา หนึ่งพันแปดร้อย แต่ผมไล่ดูนะนี่คำนี้ใกล้เคียงสุดมีคนหา หนึ่งหมื่นสามพัน แต่ตอนที่เราลงสินค้าจริงๆนะ หา หนึ่งพันห้าร้อย keyword คุณก็ต้องเสียเวลา หนึ่งพันห้าร้อย keyword นั่นคือโอกาสที่จะทำให้คุณขายได้นะครับ คนที่จ้างทำกับโอ๊ตออนไลน์ก็เหมือนกันนะ ต้องได้ keyword ที่มันเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งไล่ดูละนะ โอเค ต่อมานะครับ ในแง่ของ ranking นะครับ ผมใช้เครื่องมือ Jungle Scout Extension มาดูนะครับผม อ่า ตรงนี้นะ ขอคุยหน่อย rank น้อย ขายได้ หกร้อย ชิ้นต่อวัน rank สูงขึ้นมาประมาณ เก้าพันห้าร้อย ขายได้ ยี่สิบ ชิ้น สิ่งที่ผมพูดเสมอนะ rank ยิ่งน้อยแปลว่าขายดี แต่เวลาเราวิเคราะห์เราก็ดูทุกตัวเลยครับ เราก็ดู rank ทุกตัว ขอให้มันต่ำกว่า สองสามหมื่น ซึ่งทุกตัวต่ำหมดเลย และยอดขายรายวันก็ดีหมดเลยในธุรกิจนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูภาพต่อไป rank เพิ่มขึ้นมาบ้างนะ เริ่มมี หมื่นหกพัน เริ่มมี เก้าหมื่น แต่ เก้าหมื่น ยังออกทุกวันวันละชิ้น perfect ครับ วันละชิ้นก็ดีแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ผู้ขายเยอะมาก ถ้าคุณทำได้ในวันละชิ้น แต่หาสินค้าให้มันมีสัก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ชิ้นขึ้นเท่านี้ กำไรบน Amazon เดือนละแสน เดือนละหลายหมื่นเฉียดแสน คุณทำได้ครับ ค่อยๆทำหลายๆตัวครับ เริ่มต้นลงทุนกับ Amazon สินค้าตัวหนึ่งอาจจะไม่ถึงพันก็ได้นะครับ นะ เอ่อ แรงนี้ โอ้โห ไลน์ผมโดนรัวเลยนะ เขาจะพิมพ์อะไรของเขาหนักหนาเนี่ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวตอบ เดี๋ยวตอบนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะฮะ ยังดีมากอยู่นะครับ ทำไมผมถึงบอก เอ้ย มันก็ไม่ได้เยอะ มันก็ยังดีมากอยู่อะฮะ ตรงนี้ก็ดีกว่าเมื่อกี้ด้วยนะครับ ยอดขายต่อวันก็ดี เหตุผลครับ เพราะว่าผมจะบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจเกิดใหม่ครับ อ๋อ นี่งานหนึ่ง ก็ยังดีอยู่นะ วันละสองชิ้นก็ถือว่า perfect นะครับ อ่ะ ธุรกิจเกิดใหม่ครับ เพราะเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ ปลายปีนะฮะ คนหาแค่ หกพันสี่ร้อย คนครับ และในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงพฤษภาที่โดนกักตัวโควิดกัน มีคนหาถึง สามหมื่นสามพัน คนยังเป็นธุรกิจเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นธุรกิจเกิดใหม่จะมียอดขายแบบนี้ไม่แปลก แต่การที่เราดูแล้วนะฮะ ธุรกิจนี้มันกำลังเจริญเติบโต ถ้าคุณกระโดดเข้ามาในช่วงนี้นะครับ แกปมันยังมีให้เล่นครับ นี่คือสิ่งที่มันน่าสนใจครับ Google Trend Graph ก็สวยงามมากๆครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าตัวนี้โคตรน่าสนใจเลยครับ อ่ะ ขอเฉลยมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่โค้ด keyword สองพันยี่สิบ อี พี หนึ่งห้าหก โค้ด หนึ่งห้าหกหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ลิงก์ได้ keyword นะครับ แล้วก็เว็บ หนึ่งหกแปดแปด ก็ลองหามาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โอ๊ตออนไลน์ ดอท คอม นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon และเน้นนะครับ ในหลักสูตร Amazon เราจะมีเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ ตัวนี้จะช่วยชี้เป้าสินค้าขายดีแล้วก็ keyword นะครับ ให้คุณทำให้คุณทำงานง่ายขึ้น แต่วันนี้ถ้าคุณไปสมัครเองนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นแบบ monthly นะ ถ้าคุณจ่ายเดือนชนเดือนนะครับ หกสิบเก้า ดอลลาร์ ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้ครับ ถ้าเกิดอยากเรียน แล้วก็อยากใช้เครื่องมือ Jungle Scout แถมยังมี Merchant Word Keyword Planner เมื่อกี้ที่ผมพูดที่คุยกับน้องนะครับ ก็จะมีหลักสูตร Amazon นะครับ แล้วก็เครื่องมือหนึ่งปี แล้วก็แถมอีกสามปี และมีเพื่อนๆถามมาอีกว่า เออ พี่โอ๊ต ไอ้ช่วงนี้มันแถม eBay แถมต่อได้ไหม เอางี้ เอางี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ผมแถมหลักสูตร ebay นะฮะ จับมือทำฟรีๆ ให้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ครับ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใช่ ยี่สิบสาม ถ้าเพื่อนๆสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ แถมคอร์ส ebay จับมือทำให้ด้วยฟรีๆ แต่ไม่มีเครื่องมือนะ แต่เครื่องมือ ebay ไม่แพง ถูกนะครับ อ่ะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เว็บไซต์ oatonline dot com เลยนะครับ อ่า ทักเข้ามานะฮะ เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับ คุยกับเราทาง ไลน์ Official Account นะครับ อ่า หรือจะพิมพ์เองก็ได้ไปที่ ไลน์ ของคุณกดเพิ่มเพื่อนนะครับ พิมพ์แอดข้างหน้านะครับ ตามด้วย oatonline นะครับ O A T O N L I N E นะครับ เบอร์โทรของเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ไม่รับแปลว่าหลับหรือขับรถ เอ้ย ขับรถรับได้นะ เพราะว่าใส่สมอทอล์ก แต่หลับรับไม่ได้นะฮะ YouTube เราทำคลิปนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้า ebay Amazon อัปโหลดขึ้น YouTube ทุกวันนะครับ มี oatonline Talk วันนี้ก็มี วันนี้มี oatonline Talk แล้วก็มีตามติดชีวิตคนทำ Amazon นะครับ ตอนนี้มีเพื่อนสองคนที่เอามารีวิวก็คุณยาย่ากับคุณแตนนะครับ คุณแตนนี่ยังหาของยังตอนนี้ของมาแล้วนะ ทำแพคเกจจิ้งสั่งของจีนมาแล้วนะครับ ที่คุยกันว่าลงทุนประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้สินค้าไปประมาณ สี่ ชิ้น ตกชิ้นละ สามร้อยกว่าบาทเอง ถูกมากนะครับ สั่งของที่เว็บ หนึ่งหกแปดแปด บอกเลยว่าถูกจริงๆครับนะ แล้วก็เช็คคุณภาพด้วยคุณภาพดีก็น่าจัดการตามนะครับ อ่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจคลิปช่องสไตล์นี้ไม่ต้องเรียนก็ได้ครับนะ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ วันนี้เมื่อเช้าผมพูดไปนะฮะ มีคนติดตาม หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสาม คน ตอนเนี่ยตอนประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ มีเพื่อนติดตามเพิ่มอีก สอง คน ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนคนใหม่และคนเก่าที่ยังตามอยู่ด้วยนะครับ ปลื้มมากเลย สอง ท่านนะฮะ <laughs> ช่องเราว่าอย่างนี้แหละนะ ขึ้นวันละ สองสาม คนก็แฮปปี้สุดๆละ เรามีโซเชียลอื่นด้วยนะ เรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ Instagram ที วี โอ๊ตออนไลน์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ หากเพื่อนๆเจอช่องทางไหนก็แล้วแต่ ฝาก Follow ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้โอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ตัดต่อเลยเนี่ย ที่น้องมาคุยเรื่องหลังงานก็เห็นเต็มๆเลย ว่าเราเราเราแบบดูแลดีขนาดไหนในเรื่องการรับจ้างทำ keyword ครับ